เฮ้ยน้องเป็นไรอ่ะ ฉันว่ามันน่าจะกลับไปอยู่บนเขาจริงๆแล้วแหละไปขี่ไปไหนอ่ะ อรุณสวัสดิ์ทุกคนในเช้าวันพุธที่สิบเจ็ดนะครับผม ก่อนหน้านี้นะครับ เอ่อลูกลูกชายของเจ้าของสวนวอเตอร์ที่เขาเป็นเจ้าของเจ้าของไร่องุ่นตรงเชิงเขานะครับ เขาได้มาขอความช่วยเหลือเราจากที่บ้านให้ตามหาน้องทาโก้นะครับ เพราะว่าน้องทาโก้เนี่ยเขาได้หายตัวไปจากที่บ้านนะครับ น้องทาโก้ก็คือน้องหมาตัวสีส้มนะครับผม และเราก็ต้องไปหาลูกที่บ้านนะครับ ก่อนที่จะไปหาลุกนะครับผมก็ต้องจัดการทุกอย่างในฟาร์มเราให้เรียบร้อยก่อน อ่าฟักทองใช้ไม่ได้ อีกหนึ่งอัน งั้น มะเขือม่วงใช้ได้หรือเปล่านะ เฮ้ยใช้ได้ โอเค เดี๋ยวมาปลุกไก่กันก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย น้องเป็นไรอ่ะ ไม่สบาย เราต้องไปซื้อยา เราต้องไปซื้อยาที่ร้านคุณลุงแจ็คนะครับ น้องป่วย รอแป๊บนะ จะไปซื้อยามาให้ โอเค ลืมเอาอุปกรณ์มาอีกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาแล้วกัน ให้น้อง ให้น้องมากินหญ้าข้างนอกก่อน น้องเฮนเรียต้าเขาก็ออกมาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาป่วย เดี๋ยวผมต้อง เอ่อ อ๋อ อันนี้เสร็จพอดีเลย โอเค ต่อไปใช้ไข่เป็ดด้วย เอ่อ เดี๋ยวเรารีดนมกับตัดขนแกะก่อนเลยดีกว่า เพราะว่าร้านเปิดเก้าโมงเนี่ย ขอรีดนมหน่อยนะ ก็ขอตัดขนหน่อยนะ อืม เอ๊ะ ปิดกล่อง เอาร้านเปิดแล้วนี่ ร้านเปิดแปดโมงเหรอ โอเค ลุงแจ็ค ผมมาซื้อ เอ่อ มาซื้อยาครับ ยา ยา พี่มาแล้ว เฮนเรียต้า อย่าเพิ่งเป็นไรนะ อ่า ป้อนยา ป้อนยา รู้สึก ลูบหัว หายไวๆนะ โอเค น้องออกมาเดินข้างนอกได้แล้ว เดี๋ยวผมจะไปแวะที่บ้านลุกนะครับ ทาโก้ ทาโก้ มานี่สิไอ้หนู อยู่ทางนี้หรือเปล่านะ โอ้ อ๋ออ๋อยังยังยังไม่เห็นเหรอ โอ้ ควินโชคไม่เข้าข้างเลย เขาออกจากบ้านมานานที่สุดแล้วนะตอนนี้ ฉันว่ามันน่าจะกลับไปอยู่บนเขาจริงๆแล้วแหละ อ่า อย่าเพิ่งยอมแพ้สิ ฉันแน่ใจว่าทาโก้แค่ลืมเวลา เผลอเล่นมากไปหน่อย บางทีมันอาจจะเจอเพื่อนใหม่ก็ได้ แต่มันจะ แต่มันก็กลับมาเร็วๆนี้แล้วแหละ ฉัน ฉันว่ารออีกสักอาทิตย์นึงแล้วค่อยเศร้าก็ได้นะ อันดีกว่า ก็ใช่อยู่นะ ฉันว่าก็ดูมีเหตุผลดี ฉันไม่ควรยอมแพ้ ขอบคุณนะ ม Quinzelxq Home ถ้าได้ไปดูที่ชายหาดอาจจะดีก็ได้ ไปครับ บางทีน้องอาจจะอยู่ที่ชายหาดก็ได้ ไปเล่นอยู่เหมือนบงบง นี่ไงเอาน้องมาเล่นปู <coughs> ทาโก้อยู่นี่นี่เอง ตามหาตั้งนาน อยู่นี่นี่เองไอ้หนู ลุกเป็นห่วงแกแย่แล้ว อ้าวลุกมาพอดี ทาโก้อยู่นี่นี่เอง <laughs> กระดิกหางใหญ่เลย ทาโก้ไปไหนมาฮะ ฉันนึกว่าแกกลับขึ้นเขาไปซะแล้ว อืมอืม ควินขอบคุณที่ช่วยนะ ฉันว่าฉันรู้แล้วแหละทำไมถึงมาเล่นที่นี่ มันเคยอยู่ที่โรงแรมอยู่ประมาณพักหนึ่งเลย สงสัยคงคิดถึงเพื่อนในทะเลหรอมั้ง ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว เดี๋ยวฉันพามันกลับไปอาบน้ำที่บ้านดีกว่า อย่าลืมแวะมาที่ไร่องุ่นบ้างล่ะ เข้าใจไหม มาคุยกันบ้าง อ๋อได้สิ กลับบ้านกัน เย้ ในที่สุดคดีก็คลี่คลายแล้วน้องไม่ได้หนักหายไปไหน ผมมาเก็บขยะที่ชายหาดก่อน อุ้ย เจอคาสินอีกแล้ว พ่อดูสิ น้องกำลังเล่นกันอยู่ เอาล่ะ เราต้องอยู่เงียบๆไว้ ไม่งั้นเราจะทำพวกมันตกใจหนีไปนะลูก แล้วเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่เลยเจ้าหญิงของพ่อ เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแน่นอน แค่นี้เหรอ <laughs> แค่นี้คุณก็เอาเหรอ ไอ้ล็อกไม้อันนี้ที่มันเอาไว้เพาะเห็ดใช่ไหมครับ ผมคราฟมาหลายหลาย part แล้วใช่ไหมถ้าทุกคนเห็นนะมันก็น่าจะตั้งแต่ฤดูร้อนแล้ว แล้วผมก็รอมันว่า เออเมื่อไหร่มันจะ เมื่อไหร่มันจะเพาะเห็ดขึ้นมาสักที แต่ความจริงมันไม่ใช่ครับ มันต้องเอาเห็ดใส่ไปก่อน มันถึงจะเพาะได้ นั่นแหละ อืม <laughs> วิดีโอ คราวนี้เราก็มีพื้นที่ที่ใหญ่มากพอที่จะแสดงสิ่งที่เกาะโครัลของเรามี เราแค่ต้องหาของเจ๋งๆที่จะมาไว้ตรงนี้ใช่ไหม ฉันเป็นคนไม่ได้สนใจปฏิทินเท่าไหร่หรอก มันแคบๆยังไงก็ไม่รู้ เพราะปกติฉันจะสังเกตการเปลี่ยนแปลงของฤดูจากชีวิตของปลาที่ฉันตกได้มากกว่า นายรู้ป่ะว่าทำไมฉันถึงรู้ว่าฤดูใบไม้ร่วงมาถึงแล้ว ก็เพราะว่าเมื่อวานฉันตกปลาคอสได้อย่างเยอะเลยยังไงล่ะ ทำไมนายไม่ตกปลาแอร์มาซ้อนให้พ่อของนายบ้างล่ะ พ่อนายมาใช้เราน่ะ เฮ้ยแล้วใครเขามาเต้นอะไรอยู่ต่อหน้าเนี่ย เอ๊ะ ตรงนี้คืออะไร เอาช่องเต็มเฉย ขอผมกินข้าวก่อน โอเค แค่นี้น่าจะเคลียร์แล้วหรือเปล่า ผมขอเก็บกลับกลับไปเก็บอันนี้กัน อะไรสาหร่ายผักกาดทะเล ผมพยายามหาของก่อนนะ อุ๊ย ปลากระเบนนี่ อุ๊ยขี่ได้ด้วย อุ๊ยขี่ไปไหนอะ เอาเขาพาผมไปไหนเนี่ย เฮ้ย ปล่อย ปล่อยเราไปนะ อ๋อ มาส่งชั้นบน อ๋อ ลิฟต์เหรอ ลิฟต์ ลิฟต์ปลากระเบนเหรอ เอ่อ อ๋อ ผมไม่ได้อยากมาครับ ช่วยด้วย ผมอยากลงไป ล-ล- ลงไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ตัวใหม่ปะเนี่ย จึ๊บ อ้าว ช่องเก็บของเต็ม เอ่อ ทิ้งไม้แล้วกัน คุณเต่า ตอนนี้เราก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร ผมขึ้นปลากระเบนมาแล้วผมลงไม่ได้ อ่า ตรงนี้มีให้เก็บสาหร่ายทะเลหรือยัง เอามาใส่ในนี้ก่อนแล้วกัน สัตว์ทะเล ม้าน้ำแสนน่ารัก โอเค ชุบนอน อรุณสวัสดิ์ทุกคนในเช้าวันพฤหัสที่สิบแปดนะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีวันเกิดใคร พรุ่งนี้จะมีฝนตกนะครับ ส่วนวันนี้แดดจัดนะ โอเค ปะ เดี๋ยวผมจะ <laughs> ลงไปทะเลต่อใครส่งจดหมายมาอีกแล้ว เฮ้ย ฤดูใบไม้ร่วงที่เกาะโคลเป็นยังไงบ้างเหรอ เพื่อน ฉันอยากได้เห็ดแตรดำแล้วก็ยอมจ่ายเต็มที่ แถวทะเลสาบน่าจะมีเยอะเลย ถ้าเจอฝากเก็บไว้ให้ฉันสักอันนะ แล้วเจอกันตอนที่ฉันกลับไปนะ เบน คุณแจ็ค คือว่า มันช้าไปแล้วครับ ผมไปซื้อมาแล้ว เฮ้ย คุณ ขอเตือนไว้ก่อน พวกสัตว์อาจจะป่วยได้ถ้าอากาศมันร้อนหรือหนาวเกินไป หรือแม้แต่ว่าพวกเขาไม่ได้รับการดูแลอย่างถูกต้อง ถ้ามีอะไร อย่างนั้นเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ สิ่งที่เธอต้องการคือยาสำหรับสัตว์ เธอสามารถซื้อได้ที่โรงปศุสัตว์ของฉัน หรือไม่ก็ที่คลินิก ฉันแถมให้ขวดหนึ่งในจดหมายนี้ กันไว้ดีกว่าแก้ใช่ไหมล่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะ แจ็ค ขอขอบคุณนะครับ ผมเอาแช่ไว้ในตู้เย็นก่อน มันนี่ เอาไปทำอะไร ไม่ได้แต่ว่าเอาไปให้ลิลลี่ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจีบ ลิลลี่นะ เขาชอบมันเทศมากๆ ผมต้องกลับไป กลับไปขี่กระเบน ลงไปอีกรอบ ขึ้นเต่า ขี่ไม่ได้อ่ะ ทำไมอ่ะ ขึ้นได้อย่างเดียวเหรอ เออขึ้นได้อย่างเดียวเฉยเลย งั้นผมน่าจะต้องวาร์ปไปที่เมืองแล้วล่ะ แล้วก็ต้องเดินไปใหม่ ไง ดีใจที่ได้เจอเธอที่นี่ ไหนดูซิว่าชุดไหนจะเหมาะกับรอยยิ้มสดใสนั่นของเธอ ฉันอยากจะตกแต่งถ้ำของเจ้าแล้วก็กาลุงนี่แหละ เงือกที่เจ้าตามหา เอาล่ะ ไม่ใช่ว่าข้าชอบใครเป็นพิเศษ แต่เอาเป็นว่าของตกแต่งของเขามันค่อนข้างจะเนียบกว่าของคู่หูของเขาอย่างวิเลน อ๋อ ผม เดินลงมาทำไม นี่มันต้องไปทางนี้นี่ถูกต้อง เขาไม่มีเขาไม่มาอยู่ที่ร้านเฉยเลย แล้วผมก็ยังซื้อไม่ได้ <laughs> พ่อหนุ่มสุดหล่อ ไอ้ลากสีดำนี่มันเป็นตัวปัญหาจริงๆเนี่ยใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ใช่ ศัตรูเก่าที่เราเคยเจอ อ้อเดี๋ยวก่อนนะ นั่น เซเมรุกำลังเรียกข้าอย่างนั้นเหรอ โอ้ยงั้นข้าต้องรีบไปตรวจสอบแล้วล่ะ ก่อนที่เขาจะโวยวายกลายเป็นสิงโตทะเลที่บูดบึ้ง ระวังโดนตบนะครับ พี่เซเมรุน่ากลัวด้วย ชึบ เอ้ย อะไรน่ะ ฉลามเหรอ เอ้ย นั่นเพื่อนผมนี่นะ มีเพื่อนผมถูกจับอยู่ในนั้น เออช่องเต็มอีกแล้ว ผมเอาขยะทิ้งแล้วกัน ขยะมันมีเยอะเหลือเกิน รอก่อนนะ นานาเว ฉันจะช่วยนายออกมาเอง นานาเว นายจะต้องออกมาให้ได้นะ ฉลามโยคี โอ้โห มีรอยกัดด้วย เอาแล้วผมไม่เข้าใจภาษาฉลามด้วยกันได้ยังไง ไม่จะ เอ่อ สามร้อยสามสี่ อ๋อ โอเค กินได้แหละ งอมงอม เอ่อ ขอบใจนะ ผมจำทางไม่ได้ด้วยไง ประเด็น อ๋อ นี่ไง ทางนี้แหละ ถูกต้องละ นี่แหละ คือทางที่เรามา อ๋อ ตรงนี้ไปไม่ได้ ก็แปลว่าทางไปต่อคือ ทางข้างบน ใช่จริงๆด้วย โอ้ my god เดี๋ยวผมมาแล้วกัน ปี้ปอ อันนี้ก็เต็มจนไม่รู้จะเต็มยังไงแล้วเหมือนกัน อืม เพิ่มหนึ่งช่องด้วยการเอาหุ่นไล่กามาวางเล่น เดี๋ยวผมแวะเอาฟักทอง ฟักทองมาให้คุณบีก่อน คุณบี ฉันต้องยอมรับ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเมืองนี้จะมีพิพิธภัณฑ์ในระดับนั้นมาก่อน นายและผู้คนที่เกี่ยวข้องทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้ควินภูมิใจซะ อาชีพเป็นเด็กน่ารัก แถมยังชอบเล่าเรื่องตลกๆด้วย ฉันก็เคยแอบสงสัยอยู่ว่าลุคจะมีหลานให้ฉันหรือเปล่า ใช่ มันก็คงน่าจะดีแหละ แต่ฉันไม่ได้เป็นคนประเภทชอบเร่งรัดอะไร ก็เลยไม่ได้บังคับเขาให้ต้องมี แต่ถ้าเขารู้ว่าอะไรดีกับตัวเอง เขาก็น่าจะเริ่มคิดได้แล้วเนาะ <laughs> คุณ คุณย่า คุณ คุณ คุณย่าอยากอุ้มหลาน แต่ก่อนคนในเมืองชอบจ้องฉันเวลาออกไปข้างนอกกับวอเตอร์ นั่นก่อนที่เราจะมีลุคซะอีก โอ้ก็สวยเป็นนางแบบขนาดนี้อะครับ แต่ที่นี่คนเขาไม่ทำแบบนั้นหรอก เขาเห็นฉันเป็นมากกว่าภรรยาของวอเตอร์ เพราะเขาเห็นฉันในฐานะบีไง ครับ แล้วก็นี่ ขอบคุณนะ เรียบร้อยเสร็จ quest โอ้ พี่ พี่จะไปไหนกันหรอครับเนี่ย Excel มาเลโน มาเลนาโลเปส ไง สวัสดี อดเห็นนายจากตรงนี้ไม่ได้ การใช้ชีวิตบนท้องถนนมีช่วงเวลาแห่งความสันโดษ แต่ก็ไม่เคยเหงาอย่างแท้จริง ลมพัดผ่านเส้นผมฉัน ทั้งโลกคือสนามให้ฉันได้เล่น เอ่อ ไม่เข้าใจอะไรเลยครับ โอเค ลงในน้ำกันดีกว่า โอเค มา มันติดอะไรอีกอะ มีที่อยู่แค่นี้ คุณพี่ก็วนกลับมาที่เดิมทำไมเนี่ย ที่ก็มีอยู่แค่เนี้ย แล้วอีกอันหนึ่งล่ะ อยู่แถวนี้เหรอ อ่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะไม่มีทางอื่นแล้ว โอ้ my god ไม่อยากจะเจอนะครับอ๋อเจอแล้ว <laughs> บ่นปุ๊บเจอเลย ข้างบนนั้นเขาคงไม่ติดอะไรแล้วมั้ง โอ้ให้ตายสิ ถามจริงนะ โอเคเขาน่าจะเปิดตรงนี้หรือเปล่า โอ้ ลากยักษ์ออกไปออกไปออกไป แต่ผมก็ยังไม่เจอ เปลือกหอยที่ ผมต้องการนะครับ โอเค เดี๋ยวรอไว้ตรงนี้แหละ เอาล่ะครับ แล้วก็สำหรับ part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จริงๆ part นี้ผมอยากอยากอัดแค่อ่ามาสืบคดีน้องทาโก้นะครับ แต่ว่ามันสั้นมาก คิดว่ามันจะมี cutscene หลาย cutscene กว่านี้นะครับ แต่ว่ามันก็มีประมาณสอง cutscene ประมาณนั้น จริงๆมีสาม cutscene แต่ว่ามันมามันมาบังเอิญตอนที่ผมไม่ได้อัดพอดีนะครับผม ไงก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวันนี้มาก เจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย